วิธีการนะครับแล้วก็ไอเดียการ rebalance หรือว่า แบ่งขายหุ้น growth stock นะครับกลยุทธ์การ rebalance ในหุ้น growth นะครับผมก่อนอื่นเนี่ยต้องทำความรู้จักกันก่อนครับผมว่าการ rebalance หรือว่าการปรับพอร์ตเนี่ยคืออะไรนะครับการ rebalance เนี่ยมันคือการปรับพอร์ตให้กลับมาอยู่ในสัดส่วนที่ตั้งใจไว้เหมือนกับที่เราเริ่มต้นลงทุนวันแรกนะครับตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราจะปรับเอาเฉพาะหุ้นนะครับเราเอาพอร์ตหุ้นของเราเนี่ยเราจะแบ่งเป็นหุ้น growth 60% แล้วก็หุ้นปันผลเนี่ย 40% แต่วันดีคืนดีครับผมหุ้น growth ของเราเนี่ยราคาขึ้นแล้วสัดส่วนของพอร์ตเนี่ยมันกลายเป็น 75% เมื่อพอร์ตกลายเป็น 75% ใช่ไหมผมในหุ้น growth เพราะว่ามันขึ้นเยอะมากแบบเนี้ยเรานะครับก็ต้องทำการขายหุ้น growth บางส่วนออกแล้วก็เอาเงินที่เราได้มาเนี่ยไปซื้อหุ้นปันผลเพื่อให้สัดส่วนของมันนั้นเท่ากันอันนี้คือเราไม่รวมแบบหมายถึงว่าไม่รวมแบบพวกตราสารหนี้พวกกองทุนรวมพวกเงินสดนะครับเอาแค่หุ้นเพียวๆสมมติว่าหุ้นคุณผู้ชมตั้งใจว่าหุ้น growth 60หุ้นปันผล40แบบเนี้ยต้องปรับไอ้2อันเนี้ยให้มันเท่าเดิมอยู่ตลอด ซึ่ง การปรับนะครับหรือว่าวิธี rebalance ที่ยอดนิยมอย่างแรกครับ กำหนดเวลาตายตัวเช่นปีละครั้งหรือว่าทุก6เดือน นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความเรียบง่ายครับผมเรียบง่ายแล้วก็มีวินัยในการจัดพอร์ตตัวอย่างเช่นครับผมของผมผมจะนั่งนับสินทรัพย์ทุกเดือนครับผมว่าสินทรัพย์ที่เรามีเพิ่มขึ้นลดลงอะไรยังไงแล้วก็ได้ประมาณไหนแล้วสิ้นปีผมก็จะปรับรอบหนึ่งครับผมว่าโอเคปีนี้กำไร Forex เท่าไหร่ปีนี้กำไรหุ้นไทยเท่าไหร่ปันผลเท่าไหร่กำไรหุ้นอเมริกาเท่าไหร่ แล้วค่อย rebalance ทุกๆสิ้นปี ผมจะทำแบบนี้นะครับ อย่างที่2ก็คือนะครับขายเมื่อสัดส่วนหุ้น growth สูงเกินเป้าหมาย ที่กำหนดนะครับเช่นเกิน 5% เกิน 10% จากเป้าหมายนะครับเหมาะนะครับสำหรับคนที่ต้องการปรับเดี๋ยวนั้นเลยแบบว่าตอบสนองต่อความเคลื่อนไหวของตลาดถ้าเกิดว่าเราปรับแบบนี้มันก็จะเป็น real time ที่สุดนั่นเองนะครับไม่เหมือนกับผมที่ผมจะรอทุกสิ้นปีค่อยปรับนะครับ แบบที่3ก็คือ Sell and Redirect ครับผมก็คือขายหุ้นที่โตเกินเป้าหมายแล้วนำเงินลงทุนเนี่ยนะครับ ไปลงทุนในสินทรัพย์สัดส่วนที่น้อยกว่าที่ควรก็คืออะไรที่แบบมันมีน้อยอยู่แบบเนี้ยเราก็ตัดเงินนะครับแล้วก็เอาไปลงทุนในส่วนที่มันน้อยๆเพื่อให้มันเพิ่มขึ้นมานะครับอย่างที่4ก็คือ cash flow rebalance นะครับก็คือใช้เงินใหม่ที่เติมเข้าพอร์ตเนี่ยซื้อสินทรัพย์ที่ underweight แทนการขายหุ้นที่ overweight นะครับ ตัวอย่างเช่นผมเติมเดือนละ สมมติว่าผมเติมเดือนละ10,000แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วไอ้หุ้นที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยมันกำไรหมื่นเหมือนกันแบบนี้หรือไม่ก็มันกำไรตามสัดส่วนของมันอ่ะ ผมก็เลือกที่จะไม่ขายหุ้นก็ได้แต่ว่าเงินที่เติมเข้าไปใหม่เนี่ยก็คือเอา cash flow ที่เราเติมเข้าไปใหม่เนี่ยไป rebalance ในหุ้นที่มันสัดส่วนน้อยๆอ่ะแทนนะครับก็ไอเดียทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย4แบบเนี่ย จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการ rebalance ที่ยอดนิยมเนาะแต่ว่าส่วนตัวผมอ่ะผมจะชอบแบบนี้นะครับผมจะชอบ เทรดไว้ก่อนใช่ไหมเทรดในปีในปีในปีแล้วก็รีวิวทุกเดือนแล้วก็เอาเงินสดมากองไว้ก่อนนะครับแล้วพอสิ้นปีเนี่ยนะครับก็ค่อยคิดว่าครับผมว่าเงินสดที่เป็นกำไรมาเนี่ยผมจะเอาไปใส่ในอะไรนะครับผมก็จะทำประมาณนี้เลย นะครับอันนี้คือวิธีการ rebalance ในแต่ละปีของผมนะครับแล้วคำถามนะครับถัดมาครับผม เมื่อหุ้น growth เนี่ยมันขึ้นไปสูงๆแบบนี้คำถามคือมันต้องขายตอนไหนนะครับแบบแรกก็คือขายเมื่อพวกงานวิจัยหรือว่าค่าสถิติต่างๆเนี่ยบอกแล้วก็ผมเช่นถ้าธุรกิจเปลี่ยนไปจากที่คาดไว้นะครับกำไรลดลง3ไตรมาสติดแล้วก็ไม่มีแผนฟื้นฟูแบบนี้เรานะครับก็ สามารถขายหุ้นออกไปได้นะครับหรือว่าแบบ มีพื้นฐานที่เปลี่ยนไปเราสามารถขายได้เลย นะครับอย่างที่2นะครับแบบที่ปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยขายหุ้น Apple ก็คือขายเมื่อ valuation ของเขาอ่ะ มันแพงเกินไปนะครับ ถ้าราคาหุ้นสูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตมากๆหรือสูงเกินศักยภาพการเติบโตแบบนี้เราก็ขายก็ได้นะครับซึ่งแบบเนี้ยนะครับถ้าเราเป็นสายประเมินมูลค่าเนาะแบบเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เหมาะสมกับการขายครับผมเหมาะสมกับการที่ ล็อกกำไรได้แล้วนะครับอย่างที่3ครับผมซึ่งผมชอบทำนะครับก็คือ สมมติว่าผมมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมครับผมได้กำไรมาเยอะแล้วแล้วไอ้กำไรตัวนั้นเนี่ย มันเริ่มตกลงแล้วกราฟเนี่ยนะครับแล้วกราฟมันเริ่มแบบไม่ไหวอะครับผมกราฟหุ้น growth มันเริ่มไม่ไหวแบบเนี้ยแล้วแบบมีสัญญาณขายแบบเนี้ยผมก็จะขายหุ้นชุดนี้ทิ้งครับผมแล้วก็ไปเข้าตัวใหม่ เมื่อมีโอกาสการลงทุนที่ดีแล้วก็มีโอกาสให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าผมก็จะหมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับการหมุนแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับมันดียังไงใช่ไหมแบบที่ผมทำอ่ะบางทีครับผมเอาข้อเสียก่อนพี่ๆข้อเสียของมันก็คือบางทีหุ้นที่เราขายแบบเนี้ยอีกสักพักหนึ่งมันก็ฟื้นกลับขึ้นไปแต่ข้อดีของมันก็คือกรณีที่ เรามีหุ้นที่ขึ้นอยู่ใช่ไหมเราก็ขายทำกำไรออกไปได้กำไรมาแล้วเราก็เอาไอ้เงินที่ขายมาเนี่ยมาซื้อหุ้นตัวใหม่ที่มีโอกาสวิ่งถ้าไม่วิ่งเราก็ปาทิ้งก็คือยอมเสียกำไรที่ได้มาเนี่ยบางส่วนมันตัดแขนขารักษาชีวิตอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่า เราเข้าแล้วมันไปเลยนั่นหมายความว่าเงินของเราครับผมหรือว่าพอร์ตของเราเนี่ยมันจะเป็นขาขึ้นตลอดเวลาส่วนตัวผมอ่ะผมชอบใช้การทำแบบนี้ก็คือการแบบสลับตัวครับผมมีโอกาสที่ดีกว่าก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ครับผม เมื่อสัดส่วนหุ้น growth นะครับ โตเกินกว่าความเสี่ยงที่รับได้แบบนี้อาจจะต้องแบบ แบ่งขายเพื่อลดความเสี่ยงก็ได้นะครับ แล้ว ก็อีกแบบที่ผมชอบพี่ๆ <laughs> อีกแบบที่ผมชอบก็คือ หุ้นขึ้น เด้งหนึ่งนะครับ หุ้นขึ้น1เท่าได้พี่ๆนะครับหุ้นขึ้น 100% เนี่ยนะหมายถึงว่าแบบได้ทุนคืนมาแล้วแบบนี้ใช่ไหมผมก็ขายครึ่งหนึ่งครับผมหุ้นขึ้นแล้วเนี่ยขายครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อคืนทุนสมมติว่าผมลงทุนไปสมมติว่าผมใส่ไป100,000เนาะผมใส่ไป100,000แบบนี้ใช่ไหมผม ถ้าเกิดว่าหุ้นขึ้น 100% เนี่ยก็คือมันเป็น 200,000 ใช่ไหมมูลค่าปัจจุบันเป็น 200,000 ผมก็จะขายครึ่งหนึ่งผมก็จะขายครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะ cash out ผมเรียกว่าการ cash out นะครับก็คือ cash out เงินต้นนะครับกลับมาทั้งหมดเลยผมโคตรชอบทำวิธีนี้นะครับการเทรดก็เหมือนกันสมมติว่าผมเทรดแบบพอร์ตบวก 100% ไปใช่ไหมผมจะ cash out เงินทุน 100% ออกมาเลย แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเอากำไรไปเทรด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  หรือถ้าเกิดว่าเป็นหุ้น growth แบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าขึ้นเป็นเด้งนึงแบบเนี้ยเสร็จปุ๊บผมดึงทุนคืนกลับมาเลยและที่เหลือเนี่ยจะวิ่งเงินก็ช่างมันเพราะว่าถ้าหุ้นที่ผมเลือกมันดีระยะยาวมันขึ้นเองเงินทุนเราก็เอาไปทำอย่างอื่นที่มันให้ผลประโยชน์สูงสุดณช่วงเวลา นั้นๆนะครับอันนี้คือ ไอเดียการขายหุ้น growth ครับผมว่าเราจะขายหุ้น growth เนี่ย เมื่อไหร่นะครับขายแล้วเอาเงินไปไหนนะครับ เวลาผมขายอ่ะผมก็จะเก็บเงินไว้ก่อนพี่มีกองกลางนะมีกองกลางนะมีเงินกองกลางอยู่นะครับก็คือแบบเนี้ยขายปุ๊บแล้วก็เอาไปถือเป็นเงินสดบางส่วนไว้ก่อนนะครับเพื่อรอโอกาสการลงทุนใหม่ที่ดีกว่านะครับแล้วก็เพื่อรองรับความผันผวนของตลาดในอนาคตผมก็จะมีเงินกองแบบเนี้ย ไว้ ผมจะมีเงินกองแบบนี้ไว้สำหรับเงินที่เทรดได้หรือว่าเงินที่ลงทุนได้ นะครับทีนี้ครับผมแบบที่2ก็คือผมอ่ะจะมีกองทุนพวกกองทุนดัชนีอยู่ที่มันโตง่ายๆก็พี่แบบ10% บ้างต่อปี 8% บ้างมันก็แล้วแต่ปีมันนะครับผมก็จะเอาบางส่วนนะครับกำไรที่อยู่ในนี้แหละบางส่วนเนี่ยผมก็จะเอาไปใส่ในกองทุน Index Fund ก็คือ ซื้อโอกาสครับผมนะครับก็ทยอย DCA บ้างทยอยเก็บเรื่อยๆบ้างนะครับเพื่อให้ระยะยาวเนี่ยมันโตไปในอนาคตซึ่งคีย์ของการทำแบบนี้ก็คือ ผมอ่ะเอากำไรมาทำ นั่นหมายความว่าสินทรัพย์ที่ผมสะสมไปมันจะมีอยู่2เคสก็คือเท่าเดิมหรือเติบโตเท่านั้นแหละเพราะว่าไอ้กองทุน Index Fund อ่ะถ้าประเทศนั้นอ่ะเขาโตขึ้นเรื่อยๆ เงินเราโตอยู่แล้วแต่ว่าโตช้าหน่อยนะก็คือเร็วๆเนี่ยผมก็จะไปลงทุนพวกหุ้น growth หรือไม่ก็ไปเทรดมันก็จะเร็วนะแต่ถ้าเกิดว่าวัดกันจริงๆครับผมหมายถึงว่าระยะยาวแบบ10ปี <laughs> แบบเนี้ยหุ้น growth มันให้เยอะกว่านะครับ ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้นะครับก็มันลดความผันผวนระยะยาวได้เนาะนะผมก็มีกองดัชนีเอาไว้กินมันผลแบบไม่เยอะที่แบบ 2% 3% อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัวมันก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ อีกแบบหนึ่งก็คือลงทุนในสินทรัพย์ที่ underweight ก็คือแบบน้ำหนักน้อยกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา ตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมอยู่ดีๆอ่ะผมไม่ค่อยเก็บทองคำนะครับ แบบเก็บก็น้อยเป็นสัดส่วนของทองคำน้อย ผมอาจจะแบบแบ่งไปซื้อทองคำไว้สักหน่อย หรือ ไม่มีคริปโตเคอเรนซีเลยเดี๋ยวแบ่งซื้อไว้สัก 10%แบ่งซื้อไว้สัก 20%อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยครับผมคือการแบ่งเงินไปใส่สินทรัพย์ที่มันแบบ underweight ก็คือแบบน้ำหนักมันน้อยกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะเพื่อรักษาสัดส่วนนะครับให้มันสมดุลกันนะครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัวขายแล้วเอาเงินไปไหนนะครับ ตัวอย่างครับผมกลยุทธ์การแบ่งขายนะครับ เพื่อ คุณผู้ชมนะครับจะเอาไปใช้ก็คือ แบบแรกนะครับ แบ่งขายตามกรอบเวลาปีละครั้งอ่ะขายครั้งหนึ่งอ่ะนะครับขายหุ้นเนี่ยหรือว่าแบบแบ่งปรับแบ่งขายอะไรแบบเนี้ยปีละครั้งครับผมแบบเนี้ยมันก็จะ ง่ายต่อการวางแผนไอ้ง่ายต่อการวางแผนเนี่ยคือข้อดี ส่วนข้อเสียครับผมมันอาจจะแบบขายเร็วเกินไป หรือไม่ก็ขายช้าเกินไปบางทีอ่ะเรากำไรอยู่เท่านี้ ถ้าเราไม่รีบขายหรือว่าแบบเราขายช้าเกินไปแบบเนี้ยคือมูลค่าพอร์ตที่เราขายได้แทนที่มันอาจจะแบบอาจจะได้แบบ 20% นะครับพี่ๆอาจจะได้แบบ 18% แทนแบบนี้ครับผม หรือไม่ก็ขายเร็วเกินไปแล้วหุ้นมันขึ้นต่อนะครับเราก็จะขายในราคาที่ถูกนั่นเองนะครับก็อันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับ แบบที่2นะครับ สัดส่วนเกินเป้านะครับอันนี้คือข้อดีของเขานะครับผมข้อดีข้อเสียเนาะก็คือ ไอ้แบ่งเมื่อสัดส่วนเกินเป้าแบบเนี้ยก็คือปรับตามสภาพตลาดแล้วก็ต้องติดตามพอร์ตบ่อยอันนี้คือข้อเสียครับผม มันต้องติดตามพอร์ตบ่อยๆเพราะว่ามันจะได้ real time ไงสำหรับคนที่แบบว่าจะปรับบ่อยๆเนาะทุกครั้งที่เป็นแบบเกินเป้าสัดส่วนเกินเป้าปรับเลยสัดส่วนเกินเป้าปรับเลยแบบเนี้ย ก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับ กับ แบบนี้ผมชอบทำนะครับก็คือแบบว่า หุ้นขึ้น2เท่าขายครึ่งนึง นะครับคืนทุนเพื่อลดความเสี่ยงความเสี่ยงจะเป็นศูนย์ทันทีเพราะว่าข้างในคือกำไร 100% นะครับถ้าหุ้นมันขึ้นอีกกับผมก็คือแทนที่เราจะได้ 100% ใช่ไหมตอนนี้เราจะได้50แล้วเพราะว่าผม เราดึงเงินต้นออกมาไง มันก็เหลืออยู่ในนั้นครึ่งนึงใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันโตมันจะโตได้แค่ครึ่งนึงที่อยู่ข้างใน อันนี้คือข้อเสียของมันทุกอย่างมีราคาที่เราต้องจ่ายนะครับทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่ายหมดแบ่งขายสุดท้าย fundamental ก็คือปัจจัยพื้นฐานเปลี่ยนขายเพื่อลดโอกาสขาดทุนหนักนะครับแล้วก็ข้อเสียก็คือต้องติดตามทุกไตรมาสแล้วก็วิเคราะห์อย่างต่อเนื่องนั่นเองแต่ส่วนใหญ่อะชอบแบบว่าพื้นฐานเปลี่ยนแล้วยังไม่ยอมขายเพราะว่าถ้าขายตอนนี้มันขาดทุนนะครับถ้าเราคิดแบบนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราก็จะดอยนั่นเองถ้าผิดทางหรือว่าถ้ามัน ลงเกินกว่าที่เรากำหนด หรือไม่ก็พื้นฐานเปลี่ยนแบบนี้ เราต้องยอมขายขาดทุน แล้วก็เอาเงินต้นกลับมา แล้วเอาเงินต้นกลับมาเนี่ยไปลงในไหนล่ะ ก็เอาไปลงโอกาสใหม่ที่พื้นฐานปัจจุบันมันดี หรือว่าพื้นฐานปัจจุบันมันค่อยๆเติบโต แต่ส่วนใหญ่เนี่ยพอเราเอาเงินไปติดก็คือ fundamental เปลี่ยนแล้วอะเราไม่ยอมขายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโอกาสใหม่ก็เก็บไม่ได้ เพราะดอยอยู่บวกกับที่ดอยเนี่ยก็ปันผลมาแต่ว่าปันผลมากระจึงนึง บางคนก็เอากลับไปถัวเพื่อที่คิดว่าเฮ้ยได้ปันผลเยอะขึ้น แต่สุดท้ายเราก็ติดดอยอยู่ดีนะมันสู้แบบว่า ถือหุ้นปันผลด้วยได้ปันผลด้วยนะครับ แล้วก็ราคาพุ่งด้วย ดีกว่านะครับ อันนี้คือ กลยุทธ์การแบ่งขายแล้วก็ข้อดีข้อเสียของแต่ละแบบนะครับ ไอเดียก็จะเป็น ประมาณนี้ หมายเหตุนิดนึงนะพี่ก็คือ ลดความเสี่ยงครับผม การ rebalance เนี่ยเพื่อลดความเสี่ยงในระยะยาวเนี่ยคือการป้องกันการสูญเสียผลกำไรที่เรากำลังสะสมมา เพราะตอนนี้นะครับ หลายคนเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าเฮ้ยพอร์ตเราเนี่ยหุ้นเราเนี่ยมันบวก 40 แล้วนะตอนนี้ แล้วเราไม่ยอมขายโดยเฉพาะหุ้นไทยอ่ะบางทีอ่ะหลายพี่ๆหลายท่านนะครับผมเก็บเงินไม่เป็น หมายความว่าหุ้นไทยอ่ะ ถ้าเป็นหุ้นใหญ่หรือว่าหุ้นที่มันไม่ได้โตโตโตแบบขายสเกลเป็น global ใช่ไหม มันจะเคลื่อนที่เป็น loop แบบเนี้ยซึ่ง บางท่านน่ะได้ ทุนดีมากทุนดีมากเลย แล้วมันขึ้นไปชนค้างอยู่ขอบบนแบบเนี้ย อาจจะบวก 40 อ่ะบวก 50% แบบเนี้ยไม่ยอมขายครับ สุดท้ายอ่ะกำไร 40% ที่ได้มา สมมติว่ามันปันผล 4% ใช่ไหม แล้วพี่บวก 40 นี่คือเท่ากับปันผล 10 ปีนะครับ ไม่ยอมขายสุดท้ายครับผม ก็ได้แค่ปันผล 4% แล้วก็ราคาหุ้นลงมาที่เดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเก็บกำไรจากหุ้น 1 ตัวครับผม แล้วก็ดูครับผมว่าไอ้หุ้นตัวนี้มันวิ่งเป็น loop ไหมหมายถึงว่า loop ราคาเท่าเดิมผมอย่างเช่นแบบกรอบ100กับ50 101กับ50แบบนี้ถ้ามันเป็น loop แบบเนี้ยให้แบ่งขายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นหุ้น growth แบบเนี้ย เราก็ถือขึ้นไปแล้วค่อยขายด้านบนประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าการ พูดถึงการ rebalance เนี่ยมันคือการ save กรณีแบบนี้ก็คือแบบว่าไม่ให้เรากำไรทิพย์ นะครับ อย่างที่2ก็คือทำให้เรามีวินัยครับผม ก็คือการขายหุ้นเนี่ยไม่ควรทำตามอารมณ์นะครับ การ rebalance เนี่ยนะหรือว่าแบบการปรับสัดส่วนเนี่ยนะครับ ควรอิงกับแผนแล้วก็วินัยที่เราวางไว้ นะครับประมาณนี้เนาะนะครับ อย่างที่3ก็คือแบบว่าโอเค การจะทำ rebalance หรือว่าการจะขายเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมพิจารณาเรื่องแบบพวกภาษีค่าธรรมเนียมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วก็การมีวินัยการ rebalance เนี่ยจะช่วยให้พอร์ตเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็มั่นคงนะครับ ลดความเสี่ยงจากความผันผวนของหุ้น growth ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาได้เงินมาอย่าลืมแบ่งขายด้วยนะครับ พี่ๆจะเคยเห็นเหตุการณ์ที่แบบว่าเฮ้ยบางทีอ่ะเราถือไว้เฉยๆเนี่ย5ปีมันปันผล หรือไม่ก็มันตอบแทนปีละ 10% 15% แต่บางทีอ่ะเวลาพี่ได้หุ้นหลายๆเด้งมาแบบเนี้ยถ้าเราแบ่งขายอ่ะสำหรับบางกรณีครับผมมันจะช่วยให้เราแบบล็อกกำไรอ่ะอย่างเช่นแบบว่าผมอ่ะจะเป็นสายแบบวัดเป็นปีใช่ไหม ผมก็จะวัดเลยว่าอ่ะจากต้นปีถึงปลายปีปีนี้บวกเท่าไหร่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ผมจะวัดแบบนี้เลยเพราะว่าถ้าผมทำได้อาจจะแบบโต 15% อ่ะปีนี้โต20บางปีก็โตไป30 50แบบนี้ถ้าโตเกินนะครับผมก็จะ ทำแบบนี้แล้วก็ทบไปเรื่อยๆครับผมคือผมวัด real time ว่ามันต้องเป็นแบบนี้แล้วให้มันได้ตามเป้า นะครับก็คือเป้าหมายยาวมีแต่ว่าซอยเป้าให้มันสั้นลงมานะครับการแบ่งขายแบบนี้มันก็ช่วยเรื่องแผนผมได้ ทีนี้เป็นตัวอย่างพี่เป็นตัวอย่างเนาะว่าเวลาได้กำไรผม ขายยังไงใช่ไหมครับอันเนี้ยนะครับตัวเนี้ยนะครับตอนที่มันขึ้นไปนะครับ 200% นะครับผมตอนที่มันขึ้นไป 200% ใช่ไหมครับผมขายไปทั้งหมดครับผมเนี่ยผมขายไปทั้งหมด 70% ของน้ำหนักทั้งหมดพอขายไป 70% ของน้ำหนักทั้งหมดปุ๊บผมก็เอามาเก็บไว้เป็นเงินสดเหมือนเดิมครับผม เงินสดเหมือนเดิม ส่วนอันเนี้ยนะครับหุ้นไทยเนี่ย มันลงลึกใช่ไหมครับผมมันลงลึกมาเนี่ยพอกำไรมันยังไม่ถึงเป้าแบบเนี้ย ผมก็ไม่ขายครับผม <laughs> ผมก็ไม่ขายครับผมถ้าเกิดว่ามันกลับขึ้นไปที่เดิมของมันใช่ไหมครับผม upside ครับผม upside ของมันเนี่ยประมาณเด้งหนึ่งครับผม 100% นะครับ upside ประมาณเด้งหนึ่งก็คือ 100% ประมาณนี้ผมก็ไม่ขายผมก็รอต่อไปเพราะว่าจุดที่มันอยู่อะ downside risk หรือว่าการลงลึกของมันมันมีจำกัดเพราะธุรกิจของเขายังคงไปได้อยู่นะครับกับอันนี้ครับผมเนี่ยอันเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับเป็น DR หุ้นอเมริกานะครับตอนที่มันเด้งขึ้นไป 50% แบบนี้ผมขายครึ่งนึงเพราะว่าตัวเนี้ยมันซิ่งพอสมควรนะครับผมก็เลยขายครึ่งแล้วก็เก็บไปแล้วก็เงินสดใช่ไหมก็เอามาเก็บไปเป็นเงินสดอีกเดี๋ยวรอจังหวะตัวใหม่ค่อยเอาไปเข้า แบบนี้นะครับ ส่วนหุ้นตัวนี้พี่ๆนะครับมันปันผลนะครับตัวเนี้ย มันปันผลครับผม 3-4% ใช่ไหมครับพอมันขึ้นไป 40% แบบเนี้ยนะครับ พอมันขึ้นไป40แบบเนี้ย ผมขายไป 70% เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย4% ตรงเนี้ย10ปีก็ 4% 10 ปีใช่ไหมเท่ากับ 40% ถ้าผมเอาปันผลใช่ไหมครับผมก็จะเสียภาษีหักณที่จ่าย 10% ใช่ไหมมันก็โดนไปอีกนะครับแล้วก็โดนเงินเฟ้อด้วย แต่ถ้าเกิดว่า 40% ของตอนเนี้ยนะครับมันก็จะเป็นมูลค่าเงินของปีนี้ไม่ใช่มูลค่าเงินของปีหน้าผมก็จะ cash out แล้วก็เหมือนเดิมพี่ๆเติมเข้ามาเป็นเงินสดกลับมาแล้วเงินสดเนี่ยเอาไปทำอะไรเหมือนเดิมพี่ๆก็จะเอาไปแบ่งซื้อพวกETF บ้างETF ค่อยๆใส่ไปหรือไม่ก็ไอตัวปันตัวนี้คือปันผล <laughs> ตัวนี้คือปันผลนะครับตัวนี้คือปันผลนะผมอาจจะแบบอาศัยตัวนี้บ้างอะไรบ้างครับผม ใส่ตัวนี้บ้างอะไรบ้างแล้วก็อันนี้ก็คือเพิ่งซื้อเหมือนกันพี่ เพิ่งซื้อเหมือนกัน แต่2ตัวเนี้ยไม่ขายง่ายพี่แบบถือไปงั้นแหละนะครับทิ้งจอยไปเลยปล่อยจอยไปเลยเพราะว่าอ่ะกำไรแบบเนี้ยก็ cash out ออกมาเป็นเงินสดหมดแล้ว ที่เหลือเนี่ยก็จะไปหาหุ้นอเมริกาบ้าง cash out ออกมาแล้วก็แบ่งไป forex บ้าง ให้สัดส่วนมันเท่ากันนะครับพอร์ตเทรดพอร์ตอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ตอนนี้นะครับก็มีเทรดหุ้นอเมริกาบ้างนะครับก็เลยเตรียมเงินสดให้พร้อมทุกสถานการณ์ แล้วก็ยังไม่ได้ปรับเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้น้ำหนักของเขาเนี่ยก็เรียกว่าใกล้เคียงกันแหละ นะครับผมก็จะปรับแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆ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 แล้วก็ปรับทุกปีนะครับประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ครับหวังว่าจะได้ไอเดียเพิ่มเติมนะครับผมแบ่งขายแบ่งล็อกแบบนี้ตลอด เพราะถ้าเกิดว่าแบ่งล็อกแบบนี้คือ เราอุตส่าห์หาหุ้นเราอุตส่าห์ทำงาน เราอุตส่าห์รอเวลาพี่ๆ ถ้าเรารอเวลาเราต้องได้ตังค์ไง การที่เราลงทุนครับผมมันเหมือนกับเราทำงาน มันเหมือนกับเราแบบ ครับมาทำงานกว่าจะหาข้อมูลหุ้นได้ กว่าจะรอจังหวะในการเข้า กว่ามันจะวิ่งถึงหลายเดือน <laughs> ใช้เวลาหลายเดือนในการวิ่งอะไรแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เวลาที่ผ่านไปเนี่ยมันต้องได้เงินมาด้วย เผื่อมันย่อกลับมาทำยังไงอ่ะถ้ามันย่อกลับมาปุ๊บไอ้ที่เคยได้กำไรก็คือหายเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นต่อคำถามคือถ้ามันขึ้นต่อแล้วยังไง ตกรถแล้วยังไง เงินสดแล้วก็มีโอกาสมันไม่มีตัวเดียวครับผมโอกาสมันก็จะมาอีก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 พอมันมาอีกเรื่อยๆแล้วก็ไปโดดเข้าตามโอกาสวนไปเรื่อยๆครับผมถามว่า mindset ในการลงทุนล่ะนะครับการที่แบบผมสลับไปสลับมาแบบนี้ใช่ไหมผม mindset การลงทุนผมก็คือผมยังต้องการการเติบโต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 อยู่อีกเยอะ มากๆแต่สำหรับพี่ๆที่ อาจจะเป็นวัยใกล้เกษียณแล้ว อีกไม่กี่ปีเกษียณแล้วแบบเนี้ย พวกหุ้นปันผล หรืออะไรก็ตามที่มันปั่นกระแสเงินสดให้ได้ อาจจะเป็นการเหมาะกว่าก็คือการ buy and hold ตลอดชีวิตหรือไม่ก็แบบว่าซื้อไว้ ให้มันปันผลสวยๆ นะครับแล้วก็เงินต้นแบบ safe ๆหน่อย นะครับทิ้งไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานแบบเนี้ย จะเหมาะกับหุ้นที่แบบว่าอาจจะเหมาะกับการที่แบบซื้อและให้มันปันผลแล้วก็ไม่ขายเลยถ้าเป็นเกษียณจะเป็นแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการ growth อยู่แบบเนี้ย ผม จะวัดที่เงินเลยพี่ผมจะวัดที่การเติบโตของเงินเลยครับผมว่า ระยะเวลาเท่านี้เงินเติบโตได้เท่าไหร่ระยะเวลาเท่านี้ เงินเติบโตได้เท่าไหร่ผมก็จะวัดแบบนี้ไปเลยเพราะในช่วงระยะเวลาที่แบบเราต้องการการเติบโตอ่ะการเติบโตของเงินสำคัญที่สุด เงินช่วยเราแก้ปัญหาได้ทุกอย่างเงินซื้อความสะดวกสบายให้เราได้นะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อไม่ได้อย่างที่พี่ดิวเคยพูดไว้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเงินแก้ปัญหาไม่ได้เงินไม่มากพอครับบางทีอ่ะมันซื้อความสบายให้เราได้ตัวอย่างเช่นนี่พี่เวลาผมจะไปเที่ยวไปไม่ใช่ไหมผมเวลาผมจะไปเที่ยวใช่ไหมแบบต่างจังหวัดแบบเนี้ยตอนที่ผมทำงานประจำอ่ะใช้เงินเยอะกว่าตอนที่อิสระอีกพี่ นะครับ สมมติว่าผมจะนั่งเครื่องบินใช่ไหมพี่ ถ้าเกิดว่าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่มันแพง ผมบินวันพุธแบบนี้ครับผม วันพุธวันอังคารแบบนี้ได้บินเหมือนกันนะครับ แต่ราคาถูกกว่าเยอะ แต่ราคาถูกกว่าเยอะสมมติว่าจะกลับบ้านปีใหม่ใช่ไหมคนอื่นเขากลับแบบ30แบบนี้ นี่เรากลับวันที่แบบ10แบบนี้ <laughs> กลับวันที่แบบต้นเดือนอะนะครับ กลับแบบ ไม่ก็กลับเดือนพฤศจิกาแบบเนี้ยเนี่ยครับผมเงินมันช่วยอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบทุกวันนี้นะยังต้องการการเติบโตเพราะฉะนั้นผมก็จะวัดที่เงินไปเลยผมว่าโอเคได้เงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้เปอร์เซ็นต์เท่านี้เท่านี้เท่านี้ถ้าถึงก็คือจบไม่ต้องเสียดายเพราะเรามาเพื่อเอาเท่านี้ตามเป้าถ้าถึงเป้าก็คือจบไม่อย่างนั้นนะครับผมมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายๆคนมาลงทุนใช่ไหมครับก็จะเป็นแบบว่าได้เท่านี้แล้วจะเอาอีกได้เท่านี้และไม่พอได้เท่านี้ ต้องไปต่อไปต่อไปใช่ไอ้ที่บอกว่าไปต่อกลายเป็นว่าจากที่จะได้เงินตอนเนี้ยไอ้กำไรที่ได้มาเนี่ยเอาไปคืนเฉยเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็หวังว่านะครับประสบการณ์แล้วก็ไอเดียในวันนี้ก็จะช่วยพี่ๆให้เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผม